สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมมาเดินตลาดนะฮะ วันนี้ตลาดจะมีงานไม้ด่างนะฮะเขาเปิดวันที่ 6 ถึงวันที่ 7 นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆเดินตลาดนะฮะดูงานในวันนี้นะครับ ผมก็จะไม่แนะนำอะไรมากนะครับ เพราะว่าทุกคน ก็จะทราบดีอยู่แล้วนะฮะว่าชื่อต้นไม้อะไร วันนี้ต้นไม้จะเยอะเป็นพิเศษเลยเพื่อนๆ ผมเข้ามาในงานนะฮะ ไม้ด่างเยอะมากวันนี้นะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ผมแอบเจอดาราด้วยนะ ดาราก็มา ไม่รู้ชื่ออะไร แต่ว่าหน้า ผมแอบ จำหน้าได้ งานวันนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ ต้นหม้อข้าวหม้อแกงก็มี เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปเดินฝั่งโน้นนะฮะ เห็นต้นบอนสวยๆอยู่นะ บอนด่าง ด่างออกเหลืองๆนะฮะ อะโลคาเซีย โคลาเซียอะไร ประมาณนั้นฮะ พุ่งเป็นกอใหญ่นะฮะ ขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะ วันเสาร์อาทิตย์นะฮะ งานจะเปิดเสาร์อาทิตย์นะฮะ มาได้นะฮะ ละแวกใกล้เคียง อันนี้ด่างขาวนะฮะ วันนี้ต้นบอนสีไม้ด่างหลายชนิดนะฮะ เยอะมาก โอ้เพื่อนๆ ท้องฟ้าก็มืดมาด้วยนะฮะ อาการจะตกนะฮะ ตกแล้วฮะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมหาที่หลบก่อนนะ มาดู มาหลบที่คอกแพะนะฮะ แกะ ใช่แพะนะ แกะนะฮะ ดูแกะไปก่อนนะฮะ <laughs> หลบฝน คนเยอะนะฮะ แต่ว่าลูกค้าแต่ละท่านก็น่ารักดีนะฮะ ยอมจริงๆนะฮะ ด้วยความชอบ การร่มดูต้นบอนตามร้านแต่ละร้านนะฮะ พี่ๆทีมงานก็เตรียมร่มไว้แจก ลูกค้าที่มารับชม งานในวันนี้ด้วยนะ ก็ได้มาใบหนึ่งนะ เราดูแกะไปก่อนนะฮะไปไม่ได้เปียกนะ ดูฝนมันตกหนักเลยฮะเพื่อน ตอนนี้ฝนก็หยุดตกนะฮะแต่ว่าไม่หยุดนั่นแหละก็มีโปรยไฟบ้างนะฮะเม็ดสองเม็ดนะฮะ ผมก็ ถ่ายไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆก็รับชมไปนะฮะ ขอเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะฮะเพื่อนๆกดไลค์กด ติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะฮะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้น้องได้ทำคลิปใหม่ๆนะฮะ ขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็ หลายๆชนิดลูกไม้บ้างพระนารายณ์บ้างนะฮะ นี่ก็ต้องกวักด่างนะครับ นี่พันไม้นานาชนิดนะฮะ ฟาโรนะฟาโรก็มาแรงนะฮะ ราคาหลักหมื่นหลักแสนนะฮะ นี่ก็แดงอินโดฮะราคา150,000นะฮะเพื่อน ราคาแสนอักเลยฮะ บอลเจ็ดสีเพชรเจ็ดสีฮะ เมจิก บอลดำนะฮะ หน้างานก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ก็ฝนก็หยุดตกแล้วฮะ ส่วนต้นนี้ก็ราคาอยู่ที่150,000นะฮะเพื่อนๆ ด่างเหลืองสวยมากนะฮะ คนรักบอนสีถ้าชอบเนี่ยไม่มีคำว่าแพงอยู่แล้วนะฮะ ความเป็นความชอบส่วนบุคคลนะ กล้วยแดงอินโด ก็ละประมาณหลักแสนอัพนะต้นเมื่อกี้ก็แสนอัพอยู่นะฮะ ต้นนี้ก็จะประมาณนั้นนะฮะ ดูจากสีของใบนะสีเข้มเลยฮะ สีเข้มมากความด่างก็ไม่ค่อยด่างเท่าไหร่แต่ว่า สีมัน จะเข้มมากนะฮะ ถ้าด่างลายเขียวเยอะเนี่ยลายเนี่ยราคาอาจ จะแพงอีกนะฮะ นี่ก็ความลายของด่างนั้นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ ฟอร์มนี้ก็คุณแม่กุสุมานะฮะ ฟอร์มใหญ่ด้วย ราคากี่หมื่น ไม่รู้เหมือนกันฮะ ว่า พ่อค้าแม่ค้ากำลัง ขายต้นบอนให้ลูกค้าอยู่นะฮะ ไม่กล้าจะถามด้วยนะ เกรงใจพ่อค้าแม่ค้า บอนด่างกระดาษขาวนะฮะนี่ต้นเล็กนะฮะต้นเล็กก็สวยกำลังดีเลยฮะ ต้นใหญ่ก็มีนะห้ามจับนะเพื่อนๆเดี๋ยวโดนคดี เดี๋ยวทำอะไรจับไปแล้วหักเดี๋ยวเขาปรับ ตามราคาเอานะฮะ ก็อันที่ดีก็ ชมต้นไม้ต้นบอนอะไรเนี่ย ถ้าจะดีก็อย่าเอามือไปจับนะฮะเดี๋ยวของเขาจะหักเอานะฮะ ถ้าเราพลาดมาเนี่ยหักเอาเขาจะคิดราคา เป็นราคาปรับเลยนะฮะ ทางที่ดีผมว่าเราอย่าไปจับดีกว่านะฮะเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะฮะ เดี๋ยวเราไปร้านถัดไปเลยฮะ ร้านต้นกระบอนก็ตะกร้าต้นละ20นะฮะเขียนป้าย ติดไว้เรียบร้อยนะฮะ ต้นละ20นะฮะสายพันธุ์อะไร บ้างนะฮะเขาก็จะติดเอาถ้าไม่มีป้ายนี่ก็น่าจะราคาคุยนะฮะ หลากหลายชนิดจริงๆนะฮะวันนี้เยอะมากเลยฮะเพื่อนๆ เข้ามาแวะได้นะฮะถ้าเข้ามาพัทยานะฮะ แถวอยู่ใกล้เคียงนะฮะระยองสัตหีบ ชลบุรี มาได้นะฮะแวะมาถ้าเที่ยวพัทยาแวะมาได้นะอยู่ที่พัทยาเหนือนะฮะเพื่อนๆ เห็นเพื่อนๆจากกทมก็มาในงานนี้ด้วยนะเห็นป้ายรถกทม น่าจะมาจากกทมนั่นแหละนะฮะ ก็หลายคันเหมือนกันฮะ มางานนี้โดยเฉพาะนะฮะ ร้านนี้พ่อค้าจัด สวน ได้สวยมากเลยฮะบนสวนหน้าบ้านเลย ดู การจัดวาน ดูสวยมืออาชีพจริงๆนะฮะต้องยกนิ้วให้พี่เขานะฮะ น้ำยังขังอยู่เลยฮะเพื่อนๆก็ฝนตกหนักหนักมากนะฮะวันนี้ ก็สนใจต้องรับสภาพนะฮะ ร้านนี้ก็เจ้าใหญ่เหมือนกันนะฮะ พี่เขามาทุกอาทิตย์นะฮะ ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะฮะ ตลาดที่นี่เขาจะเปิดตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ3 วันด้วยกันนะฮะ